สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับวัน ที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเก้านะครับผมเดิน มาในซอยมาซื้อของครับ ถ่ายบรรยากาศ วันแรกของปีหกเก้านะครับปีม้าทอง ม้าไฟนะครับ ปีม้าไฟไม่ใช่ม้าทอง ซอยลาดพร้าวร้อยสิบสอง ไปซอยบ้านเจหวัน เดินไปซื้อผักแต่นี่มี มีปูอามีไก่ซอย
ลุงมาเก็บเหล้าเปล่า
มีเขียงตัวแล้วก็ ร้านข้าววันนี้หยุดร้านข้าวนี่ข้าวเหนียว ก็สวยวันนี้หยุด เป็นก๋วยเตี๋ยว ข้างหน้าเป็นโครงการบ้านบดินทร์นะฮะ แต่เดิน จากทางกลางซอยนะครับซื้อของออกกำลังกายด้วยก็เอารถมา เดี๋ยวจะเอารถไปตลาด ซื้อผักแล้วก็จะออกไปทำบุญไปไหว้พระนะครับ ก็วันนี้กับข้าวหลายๆร้านหยุด ต้องกินข้าวต้มไข่เจียวไม่ต้มก็กิน ข้าวนะครับ หลายท่านก็พักผ่อนไปทำบุญ แล้วก็จะไปไหว้พระเหมือนกันนะครับ ร้านค้าหลายร้านก็หยุดอยู่นะครับ ร้านข้าวมันไก่ร้านร้านหน้าบ้านบดินทร์ก็หยุด ปิดร้านหมดช่วงปีใหม่ มีโครงการบ้านบดินทร์นะครับ แต่ก็มีบางร้านเปิดแต่นี่ กับร้านนี้เปิดที่เช้า เนี่ยร้านนี้เปิดไก่ย่างไก่ทอด ขณะนี้ข้าวกับลอตเตอรี่อยู่หน้าเซเว่นยังหยุดเลยกลับบ้านหมด ไก่ทอดยังอยู่ไก่ทอด นี่ก็ เดินเหงื่อแตกเหมือนกันครับ เดินมาถึง ทาง เข้าคอนโดนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านหลังแล้วก็ ทะลุไปคอนโดลุมพินี บรรยากาศเช้าวันหยุดสบายเลยสี่ของท่านยังไม่ตื่นนะ ท่านฉลองหนักไปหน่อย ยังไม่ตื่นแอดตื่นเช้านะเช้าเพราะนอนตั้งแต่หกโมง เมื่อวานนอนตั้งแต่ หกโมงเย็นเนื่องจากว่าเวียนหัวครับ ตื่นมาก็ตีสี่ตีห้าแล้ว นี่ก็ วิ่งมาด้านหลังเดินด้านหลัง มีป้อมทางเข้านะครับ เดินทาง อ๋อจะมีร้านเปิดใหม่ตรงนี้ ร้านพี่กุ้งกดสิว ตอนนี้เดินทาง ก็ยังสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมที่ ดูแลดีมากในบ้าน ตึกลุมพินีนะครับ มีร้านอบรีดซักอบ มีเซเว่นด้านหน้าเซเว่นสองฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น มีฝั่งทางบดินทร์ แล้วก็ฝั่งทางรามสี่สามทับหนึ่ง ยังสวยงามนะต้นไม้ก็เป็นระเบียบ ร้าน ซักอบรีดซักอบรีดแล้วก็ร้านอาหารเกาหลี หยุดสามเอ็ดถึงหนึ่งมกราหยุดนะครับ มีบ้านให้เช่า มามุมยุ่ง ขายด้วยนะให้เช่าหรือขาย เดินมาถึง ดีสี่ครับ คลิปนี้ยาวนะครับ เมื่อเช้าดูในแอปเป๋าตังมีแต่ศูนย์ศูนย์นะอีกที เลข ซื้อหวยหมดแล้ว แต่ที่แผงแผงลอตเตอรี่ ก็ยังมีเลขสวยๆให้เลือกอยู่แต่ในแอปเป๋าตังนี้ ไม่ต้องไปเลือกแล้วนะมีแต่ศูนย์ศูนย์ มาถึง ดี สาม ข้างหน้านี่ ดี สาม ครับ บรรยากาศเงียบเหงาหลายๆท่านยังไม่ตื่น ดี สาม แล้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนบดินทร์นะฝั่งนี้เห็น มีหลังคาสีน้ำเงินน้ำเงิน ตกสีขาวๆก็โรงเรียนบดินทร์เดชา นี้เป็นโครงการลุมพินี รั้วติดกัน เดินมาถึง ดีด็อกสามก็จะเข้า ดีด็อกสอง ข้างหน้านะครับ ต้นไม้สวย ดีด็อกสองก็จะไป ดีด็อกหนึ่ง ถึงดีด็อก สอง โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สันวันปีใหม่ครับ